สวัสดีครับ ผมนายพัฒการครูคำนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพลเกษรชัยนะครับ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ โดยเครื่องมือของเรานะครับ เป็นเครื่องมือตรวจสอบคุณภาพของแตงโมครับ ด้วยการยิงคลื่นความถี่เสียงเข้าไปในลูกแตงโม และรอคลื่นความถี่ตกกระทบกลับมานะครับ เป็นการวัดคุณภาพของแตงโมครับ
ครับก็หลังจากวัดคุณภาพของแตงโมครับ เราก็จะนำมาแบบวิเคราะห์ว่าแตงโมเนี่ยมีคุณภาพหรือไม่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้การตบหรือการฟังเสียงเอานะครับ ดังนั้นก็คือเราสามารถใช้คนงานที่ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ครับ แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้า ให้กับตัวของผู้ขายหรือลูกค้าเราได้ด้วยครับ